ในที่สุดเราก็มาถึงทะเล เที่ยวทะเลทะเลกรุงเทพ หาดทราย ทรายแก้วเออ นั่งไหนนั่งนี่ก่อน มากับอาเซีย
มาเลยมาเลย
อาเซียขาดจะสั่งอะไร ครัวทะเลซีฟู้ด กินยังดี
ข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดทะเลครับข้าวผัด
จานเล็กจานกลางจานใหญ่
จานใหญ่ครับ แล้วก็ เอาอะไรอีก เอาส้มตำด้วยครับตำทะเล
ตำทะเล
ครับ มีกุ้งเผาไหมครับ
มีค่ะ
เอาเอาชุดหนึ่ง
เป็นครึ่งกิโลหรือว่าหนึ่งกิโล
เอาหนึ่งกิโลครับ แล้วก็
โอ้ยอาเซียไหม เอาให้คนอื่นสั่งมั่ง
เอาได้ได้มาได้ ตั้งต่างกัน
ขอทำเป็นราคาโลละหนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน
เอาโลนึง แล้วก็เอา
ใจไว้บ่น่ะ
เอาน้ำโค้กมาด้วยน้ำโค้ก น้ำโค้กขวดใหญ่ ใส่น้ำแข็ง
เรากินแต่กุ้งโลกาพักไก่อินเนี่ย
เอาต้มต้มต้มยำต้มยำต้มยำทะเลด้วยครับ
น้ำข้าวใส่
ต้มน้ำข้น
เป็นถ้วยเป็นหม้อ
อ่าเป็นเป็นหม้อครับ ข้าวสวย ข้าวสวย
บ่นะ
สามจานครับ
สามจังไดพุ่นน่ะ
สี่จาน
สั่งมา
โมเนี่ย
สั่งมาเป็นหม้อ
กามาโมเนี่ย
เอาข้าวข้าวมาหม้อหนึ่ง
ข้าวหม้อหนึ่ง
<laughs> เอาครับแค่นี้ครับแค่นี้ก่อน
เอา
เดี๋ยวขอเมนูก่อน
เออ
ได้อะไรมั่ง
มีข้าวผัดรวมจานใหญ่ค่ะตำทะเลกุ้งเผาหนึ่งกิโลต้มยำรวมน้ำข้นเป็นหม้อแล้วก็ข้าวหนึ่งชุดค่ะ
เอาเอาผัดผักมาด้วย
เฮ้ยผัดผักเอา
เอาก็นี่เด เราจะกินอะไร
น้ำปู
เอาตำ
ลองมา
เพิ่มตำปูปลาร้าไหม
เนี่ยเอายำ
ส้มตำอย่างเดียวพอทั้งมาเลย
ปลาดุกฟูเนี่ยเอายำปลาดุกฟูมาด้วย
ตำทะเลแล้ว
ยำปลาดุกฟู
ยำหมู
ส้มตำสั่งแล้วเนาะ
สั่งแล้วครับ
เออเอาแค่นี้ละก่อน
อ่ะ
ได้
ไปไปเย็นสุดลูกแม่เลย
เว้ยน้ำแห้งๆซะล่ะ
เอา